ผมมาต่อนะครับผม นี่พื้นลักษณะนี้นะครับผมอันมีโอกาสที่จะต้องเขาเรียกว่าต้องเปิดพื้นก่อนนะครับผมเปิดพื้นแล้วต้องจัดทรงใหม่นะครับผมอ่า เนี่ยกาวด้านในเต้ก็หลุดแล้วนะครับผม คราวนี้มันวิธีการเปิดพื้นอ่ะผมจะมีสองวิธีหลักๆนะครับผมก็คือใช้ลมร้อนกับทินเนอร์นะครับผมทินเนอร์ในการฉีดขอบนะครับผมอ่าฉีดขอบหรือใช้ภูการจุ่มก็แล้วแต่นะครับผมที่ช่วยได้บางคู่ก็ไม่ยากก็ใช้ลมร้อนเป่าก็พอนะครับผม อ่าลมร้อนนี้ผมมีตั้งแต่เครื่องไอ้เครื่องเป่าลมร้อนสองสามแบบนะอ่าแต่ผมเอาแบบพยายามสอนแบบที่คนทั่วไปสามารถไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับผม อ่าอันนี้อันนี้ผมก็มีนะครับผม ส่วนอันนี้ก็มีอันนี้ปรับความร้อนได้นะครับ อ่านี่ผมเอาแบบลมร้อนแบบนี้แล้วกันนะครับผม ความร้อนอาจจะไม่แรง อ่า อาจจะต้องจี้นานหน่อยนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวแกะสลักให้ช่วยเปิดพื้น อันนี้ลักษณะคุณรู้เห็นหรือเปล่าว่าออกแล้วนะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ออกแล้วนะ เห็นไหมว่าออกแล้ว เดี๋ยวชัดก่อนนะผมขยับนิดนึง อ่านี่ผมแย้มออกกันนะ เห็นไหมครับ อ่านี่เปิดพื้นแบบนี้มันจะถนอมหนังด้วยนะใช้ลมร้อนเป่าช่วยได้นะครับผม แต่ตัวนี้ต้องพยายามหาตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขึ้นนะผมว่าแน่นอนให้ดี หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ก็แล้วแต่จะช่วยในการเปิดพื้นง่ายแต่ที่ผมใช้ตัวนี้บ่อยเพราะผมช่วยในการกระตุ้นกาวซะเยอะนะครับผม อ่ามาวิธีสองก็ใช้ลมก็ใช้ไอเนี้ยไอไซลิงฉีดตามขอบเลยทินเนอร์ก็ถือว่าเปิดง่ายเหมือนกัน งานแบบนี้ใช้ทินเนอร์ก็พอจริงนะครับผมอ่าแต่ผมทำให้เห็นว่าเราใช้ได้บ้าง ฉีดตามขอบไปเลย อ่าแบบนี้นะครับผม ฉีดตามขอบไป แต่มันจะเปลืองสักหน่อยนะครับผม บางคู่ก็ออกง่ายบางคู่ก็ออกยากแล้วแต่นะครับผมเวลาเปิดเนี่ยเราพยายามถนอมนะครับผมถนอมถนอมรองเท้าไว้ย้ายหนังมันสังเกตไหมว่าสมัยก่อนช่างเขาไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็เลยใช้วิธีของเอ่องัด อ่างัดเขี่ยแล้วแต่ต่างๆนะครับผมแต่ผมจะใช้วิธีของใช้ลมร้อนกับทินเนอร์เพื่อละลายกาวนะครับผมกาวตรงนี้คือตัวปัญหาเราต้องใช้ความร้อนในการละลายกาวผ่านหลักไอ้หลักการก็คือเหมือนกับไฟแช็กจุดเนี่ยไหมไฟแช็กจุดไอ้ตรงไอ้ตรงถ้าเราจับบริเวณที่หัวเนี่ยบริเวณที่ใกล้ไฟไอ้ที่จุดออกไฟอ่ะ มันจะไม่ค่อยร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเราห่างประมาณนี้เราร้อนแน่นอน ต่ำๆไม่ร้อนเอานิ้วผ่านไม่เป็นไรแต่พอแบบนี้ร้อนแน่นอนนี่เหมือนกันหลักการนะครับผมแบบเดียวกันก็คือตัวพื้นเวลาเราไล่เนี่ยมันจะเป็นตัวกลางใช่ไหมจะเป็นตัวกลางในการผ่านส่วนส่วนไอ้ตรงข้างในเนี่ยมันจะเป็นปลายไฟอ่านะครับผม ให้ดูเข้าใจเดี๋ยวผมก็ขอแบบ อ่าถอดพื้นก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาไล่อีกทีไอ้เดี๋ยวมาจัดการคลิปอีกทีนึงนะครับครับ อ่ามานะครับลมร้อนขอเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผมอ่านี่ลมร้อนนี่อันนี้ปรับระดับได้ นะครับผม ดูจากสายไม่ได้ใช้นานจริงๆนะครับผมเนี่ยเกือบสองปีแล้ว สายมันเริ่มขึ้น ขาวๆลาวผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่าใช้ลมร้อนในการเปิดนะครับดูนะครับผม ใช้ตัวนี้จะง่ายกว่าตัวลมลมร้อนกับตัวอะไรนะกับตัวปืนเล็กๆเมื่อกี้ที่ผมช่วยดู อ่า ลมร้อนเป่าก่อนนะครับผมแล้วแกะ เออ ง่ายขึ้นถ้าเกิดมันเริ่มแบบฝืดๆหน่อยก็ใช้ทินเนอร์จิ้มไปเอาพู่กันจุ่มทินเนอร์ก็ได้หรือใช้ไซลิงฉีดเลยก็ได้ทับไปอ่า ช่วยกันสองแรงนะครับผมมันจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับผม อ่านะครับผมออกไปแล้ว อ่า ลมร้อนต่อลมร้อนมันจะประหยัดทินเนอร์สักหน่อยนะครับผม แต่บางครั้งก็กินไฟนะถ้าเล่นคู่ไหนเป็นนานๆ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเป็นมันเป็นหนังครับลักษณะคือข้างหน้าหนังแท้แต่ตรงข้างๆเป็นหนังพียูใช่ไหมถ้าคนเปิดไม่เป็นผมบอกเลยว่าหนังลอกแน่นอนนะครับผมนี่เราพยายามถนอมหนังนะครับผมอ่าดูไว้เรื่อยนะครับผม อ่า สอนไปด้วยทำไปด้วย ตรงนี้เป็นของลูกค้าเก่านะครับผม จะส่งให้ช่างไม่มีช่างไหนว่างเลยนะครับผม ก็เลยจัดเคสสอนไปเลย อ่า จัดเคสสอนไปเลยอาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะเพราะว่าเด็กๆมันอยู่ข้างล่าง อ่านี่นะครับผมอ่า แง้มง่ายนะครับผมแง้มง่ายแล้ว อ่า โอเคแง้มง่ายแล้วนะครับผม เห็นไหม ง่ายขึ้น พื้นมันเสื่อมหมดแล้วนะ รองเท้าใหม่จริงอ่ะแต่ว่าตั้งไว้นานก็จบนะครับผม จบหมดอ่า ผมพยายามสังเกตผมพยายามถนอมหนังที่สุดนะครับผม เราจะแกะมั่วๆไม่ได้นะเพราะเทคนิคการเปิดพื้นนี้ซึ่งผมเป็นคนแรกเลยแหละที่เอามาสอนวิธีนี้มาใช้นะครับผมในการเปิดพื้น มันเกิดขึ้นจากอะไรที่ผมสามารถใช้ได้มันเกิดขึ้นจากการที่ผมลองผิดนะครับผมต้องการทำตู้อบนะครับผม พอทำตู้อบไปตั้งนานนะครับผมกลายเป็นว่าเป็นการเปิดพื้นเฉยเลยเออครั้งก่อนคือต้องทำใหม่ให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งอะนะครับผมพื้นอีกคู่มันละลายไม่ใช่ละลายกาวละลายนะ ความร้อนผมตั้งลืมไปที่ห้าสิบองศาเลยไม่ใช่ว่าลืมหรอกเราต้องการอยากรู้ว่าความร้อนเท่าไหร่แล้วการละลายกาวนะครับผม ห้าสิบองศาอ่าแต่ว่าเป็นระยะเวลานานๆก็ทำให้กาวหลุดได้นะครับผม ก็เหมือนกับเราเอารองเท้าตั้งตากแดดกลางวันอ่ะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดองศาตั้งนานๆก็หลุดนะครับผม บางทีก็ห้าสิบองศาไม่รู้นะว่าเท่าไหร่กันแน่นะครับผม เอารองเท้าตากแดดที่จบเกือบทุกคู่นะครับผมไม่รอด ยิ่งรองเท้ามือสองนี่หมดสิทธิ์เลย อ่า เห็นไหมเปิดง่ายขึ้น ร้อนหน่อยครับผมดีใส่ถุงมือมาแล้ว อ่าเห็นไหมการเปิดพื้นของผมนี่จะเป็นการถนอมพื้นมากเลยเห็นไหมครับผม ถนอมไอ้ถนอมตัว upper มากดูนะแทบไม่มีรอยที่หนัง ขาดอะไรเลยนะครับผม เห็นไหมครับผม เออ ในยุคช่างสมัยใหม่นะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าผมเป็นคนนำความรู้เหล่านี้ มาสอนช่างต่อนะครับผม มาสอนจนเขาเรียกว่า จนแพร่แพร่กระจายไปหลายเขาเรียกว่าทั่วทั่วประเทศนะครับผม ความรู้ทฤษฎีใหม่นะครับผมไม่ได้มีตำรานะเป็นนอกตำราหมดเลย ต้องเข้าใจได้ว่าเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เขาเขาเกิดจากนอกตำรานะเขาไม่ได้มีเขาไม่ได้มีตำรา นอกตำราจนเกิดเป็นทฤษฎีอ่าเราก็เหมือนกันนะครับผมผมไม่มีตำราไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีใบรับรองอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะผมใช้งานได้จริงนะครับผม วิชาต่างๆใช้งานได้จริงแทบไม่มีตำรา เออระหว่างเอาง่ายๆเหมือนคนอยู่อู่ ซ่อมรถยนต์นะครับผมกับคนเรียนช่างยนต์ เชื่อไหมว่าเด็กที่อยู่อู่ เก่งกว่านะครับผมเพราะอะไรเพราะเขาผ่านงานจริงนะครับผมแต่เรื่องทฤษฎีอาจจะแพ้ของ อาจจะแพ้นะครับผมช่างที่อยู่นี่คือจะแพ้แพ้ทฤษฎีหน่อย แต่ถ้าเกิดเราคิดถึงเรียนเพื่ออะไรเพื่อในการใช้งานใช่ไหมเออ ใช้งานประกอบอาชีพเห็นไหมครับผมอันนี้จบ อ่านะครับผมเห็นไหมแล้วก็คราวนี้ผมจะมาจัดรูปทรง ทำยังไงอ่าเดี๋ยวต่อคลิปหน้าแป๊บหนึ่งตอบก่อน